นี่นะคะ นี่เป็นคำทำนายของคุณโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญถ้าคุณเจอคลิปนี้แสดงว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ดูจนจบนะคะแล้วก็พิมพ์ว่าน้อมรับคำทำนายสิ่งดีที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนถ้าคุณมีใจรับเอานะคะ สวัสดีค่ะช่องมนตราพยากรณ์นะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำนายทายทักด้วยไพ่ยิปซีนะคะดูว่าในระยะเจ็ดวันนี้นะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะคะไปจนถึงต้นเดือนเมษายนนี้นะคะดูว่าสิ่งดีใดๆจะเกิดขึ้นเราจะได้รับข่าวดีใดๆนะคะในชีวิตนี้ในระหว่างเจ็ดวันต่อจากนี้นะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายไปเลือกไพ่แล้วก็ฟังคำทำนายนะคะ ก่อนดูคลิปนี้นะคะช่วยเป็นกำลังใจให้ผู้ทำนายด้วยการกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามให้ผู้ทำนายด้วยนะคะเพื่อเป็นค่าครูค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูนะคะ ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่นี่คือคำทำนายของคุณนะคะ ดูว่าต่อจากเจ็ดวันนี้สิ่งดีใดๆจะเกิดขึ้นกับเรานะคะด้วยไพ่สามใบค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะดีค่ะ ไพ่สามเหรียญ แล้วก็ไพ่หกไม้เท้าค่ะเดี๋ยวไปฟังคำทำนายกันนะคะ คำทำนายใบแรกนะคะเมื่อได้ไพ่ หนึ่งถ้วยนะคะทำนายว่า ชีวิตช่วงนี้ต่อจากนี้นะจะมีแต่ความสุขความสบายใจนะคะมีการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ มีมีโอกาสได้เจอคนรักมีโอกาสมีความรักนะคะ แล้วก็อาจจะได้มีโอกาส มี การเพิ่มของสมาชิกใหม่ในครอบครัวนะคะอาจจะได้ตกแต่งลูกสะใภ้ ลูกเขยหรือไม่ก็จะมีบุตรธิดาเกิดขึ้นสำหรับคู่แต่งงานหนุ่มสาวนะคะหรือคนโสดก็จะได้เจอคนรักคู่ครองข่าวดีที่จะมาถึงเราใน เจ็ดวันข้างหน้านี่นะคะ ก็คือจะมีทั้งข่าวดีเรื่องความรักนะคะความสำเร็จการงานนะคะจะมาถึงท่านนะคะ ต่อไปไปดูความหมายของไพ่ใบที่สองนะคะทำนายใบที่สองนะคะ ก็ จะเป็นในเรื่องของโชคลาภนะคะ มีโอกาสได้ละได้งานได้เงินได้รับผลประโยชน์นะคะ นี่เห็นไหมคะ มีหุ้นส่วนที่ดีหรือไม่ก็มีคนนำโชคลาภมาให้นะคะ จะเห็นว่ามีการพบกันสามคนก็คือเป็นหุ้นส่วนนะคะ ช่วงนี้พูดจาเจรจาพาทีกับใครก็เกิดผลประโยชน์ได้เงินได้ทองจากคำพูดคำจาจากการคบค้าสมาคมนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องโชคนะคะถ้าสำเร็จก็ได้ก้อนใหญ่เลยนะคะช่วงเจ็ดวันต่อจากนี้สมบูรณ์ทั้งความรักแล้วก็การเงินค่ะ มาถึงไพ่นะใบสรุปนะคะใบสรุปนี่ก็คือ เป็นการที่ว่าเราจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะในช่วงอาทิตย์นี้ต่อจากนี้ไปนะคะ อ่าถึงจะสำเร็จช้าทุกสิ่งทุกอย่างที่คาราคาซังมาเนี่ยจะสำเร็จภายในอาทิตย์นี้แหละค่ะเห็นไหมคะถือไม้เท้าแล้วก็มีช่อมะกอกนะคะขี่ม้าเข้าเส้นชัยนะคะมีการแบบว่าคนมาต้อนรับชัยโยโห่ร้องนี่ก็ชีวิตเราช่วงนี้นะคะต่อให้ พบอุปสรรคปัญหาต่างๆมาเช่นใดก็แล้วแต่นะคะนับต่อจากนี้ไปเดือนเมษายนนี่นะคะ ผู้ที่เห็นคลิปนี้นะคะจะทำอะไรก็แล้วแต่ชีวิตจะประสบความสำเร็จสุขสมหวังทั้งความรักการงานและก็การเงินนะคะชีวิตต่อจากนี้ไปนะคะจะได้เป็นผู้นำจะได้เป็นหัวหน้านะคะต่อสู้มานานต่อไปนี้ได้รับชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะได้รับความรักความนับถือนะคะเป็นที่รักใคร่เป็นที่นับถือเป็นคนมีชื่อเสียงเลยล่ะค่ะถ้าโชคดีก็สิ่งที่คาดหวังไว้จะสำเร็จแล้วก็จะได้รางวัลใหญ่นะคะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จหรือว่าชื่อเสียงโด่งดังเลยก็ว่าได้นะคะต่อจากนี้ไปนะคะก็นี่คือคำทำนายสำหรับ ท่านที่เลือกดูคลิปนี้นะคะนี่เป็นคำทำนายของคุณโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญถ้าคุณเจอคลิปนี้แสดงว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ดูจนจบนะคะแล้วก็พิมพ์ว่าน้อมรับคำทำนายสิ่งดีที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนถ้าคุณมีใจรับเอานะคะเว้นแต่เสียว่าคุณดูแล้วก็ผ่านไปนะคะเหมือนทางผู้ทำนายส่งความโชคดีออกไปแต่ว่าคุณไม่รับคำทำนายนั้นก็หายไปกับสายลมนะคะก็หวังว่าท่านจะรับเอาคำทำนายนี้ด้วยการพิมพ์ว่าน้อมรับคำทำนายและกดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อประการเปิดดวงของท่านเปิดโชคเปิดลาภ ให้ทุกคนได้รู้ว่าดวงท่านจะดีแล้วนะคะท่านจะเป็นที่รู้จักท่านจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะเป็นที่นับหน้าถือตาของคนอื่นนะคะ ไม่ว่าท่านจะเดินทางเหน็ดเหนื่อยสิ่งไหนก็แล้วแต่ความสำเร็จอันหอมหวานรอท่านอยู่ภายในเดือนเมษายนนี้เริ่มตั้งแต่ ต้นเดือนไปเลยค่ะท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนก็หวังว่าคำทำนายจะเป็นที่ถูกใจนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าท่านดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะให้กับผู้ทำนายด้วยจะขอบพระคุณอย่างยิ่งคิดซะว่าเป็นค่าครูนะคะขอบพระคุณที่รับชมคลิปของผู้ทำนายจนจบวันนี้สวัสดีค่ะ